สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ ตายแล้ว งานละเอียดเลยนะคะเนี่ยแหม
เชิญเลือกชมสินค้าได้ตามสบายเลยนะครับ
เลือกได้เหรอคะ
เลือกได้ครับ
พี่เลือกแล้วว่า
อันไหนครับผม
พี่เลือกอันเนี้ย ขอดเก็บใส่ถุงกลับบ้านให้พี่ได้ปะคะ
โอ้โห
เอ้ยพี่หยอกค่ะพี่หยอกเดี๋ยวพี่ขอดูงานก่อนนะคะ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ หืมหล่อจ้ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
เชิญเลือกชมสินค้าได้ตามสบายเลยนะครับ
ไม่ต้องเลือกละค่ะพี่เลือกละ
ชิ้นไหนล่ะครับพี่
ชิ้นนี้ไงจ๊ะ
อืม
มีคำทางด้วย
หยอก
น้องขา แถวนี้มีศิลปินด้วยเหรอคะ
ทำไมอะครับพี่
มีพวกสร้างภาพอะค่ะ
น้องขาแถวนี้มีนักประพันธ์ด้วยเหรอคะ
ทำไมอะครับ
พวกสร้างเรื่องอะค่ะ
นี่ มองหน้าฉันจะด่าแกด่าฉันเหรอ
ไม่รู้สินะฉันไม่ได้ด่าใคร <laughs> ตายแล้ว หลุดออกมาจากโซ่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่ฉันไม่ใช่ช้าง น้องคะตรงนี้เป็นเกี่ยวกับเครื่องสูตรหรือเครื่องครัวคะเนี่ย
ทำไมเหรอครับพี่
ก็ไม่รู้พี่เห็นถังแก๊สตั้งอยู่ตรงเนี้ย
น้องคะที่นี่มีแผนกกีฬาด้วยเหรอคะ
ทำไมอะครับพี่
พี่เห็นขาโต๊ะสนุกอะ
ทานโทษนะคะ ว่างๆไม่กลับไปหาเพื่อนที่ลพบุรีบ้างเหรอคะ
นี่เธออย่าบอกว่าฉันเป็นลิงนะ
อุ๊ยใช่เลยค่ะ ถ้าคิดไม่ทันไอ้นี่คิดไม่ทัน
เออ นี่
ว่าไง
<laughs> เป็นช่างไฟฟ้าเหรอ
ทำไมเหรอ
ชอบสร้างกระแสนักเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย work อะ เฮ้ยพวกนี้ชอบว่ะ
มาใหม่เหรอ
ตามไปจากไหนอะ
ไม่รู้เพิ่งคิดได้
จริงปะเนี่ย
โอเคปะโอเคปะ
เฮ้ยชื่ออะไร
ฉันชื่อเจนนี่
เจนนี่
เออ
ถามจริง
อะไร
ชื่อนี้พ่อแม่ตั้งหรือเปล่า
เพิ่งอยู่กรุงเทพเพิ่งตั้ง
แหมชื่อเก่า
อีนี่ ชื่ออะไรอ่ะ
เผือก
ว้ายแสดงว่าขาว
รูปร่างกลมๆเหมือนเผือก
ไปไหนเนี่ย
เที่ยวมาดูของเข้าบ้านอะไรเงี้ย
มาคนเดียวเหรอแล้วก็มาคนเดียว
คนเดียว พี่บอกเลยนะปากคอเองนี่เลาะร้ายเลยนะ
แหมต่างที่ไหนล่ะ
นี่บอกได้เลยว่าถ้าเราไม่เนี่ยพ่อแม่เดียวกันมีคนเชื่อนะ
แฝดเหรอ
เอางี้ฉันเนี่ยเป็นคนเพื่อนน้อย
เออ
นานๆจะเจอคนสปีชีส์เดียวกัน
เป็นคนเพื่อนน้อย ต่างกับฉัน
เพราะ
ไม่มีเลย
เลิศ
กินข้าวปะ
กินข้าวนี่ร้านเจ๊ต้อยโอ้โหหมูคลุกฝุ่นอร่อยมาก
คือยังไงหมูคลุกฝุ่นอะ
คือมันหั่นหมูแล้วมันเอามาคลุกฝุ่น
ตายแล้วเมนูใหม่เอาคั่ว
คลุกข้าวคั่วคลุกข้าวคั่ว ทานโทษกินส้มตำเป็นปะ
นิดหน่อยอะ
ถ้าจะสั่งนี่สั่งว่าอะไร
เอาปูปลาร้าแต่ว่า
กินปลาร้าด้วยเหรอ
เอ้ยทำไมเขาไม่กิน
ชอบเลย ตอนนี้พี่ไปดูใหม่นะ
ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะบ๊ายบาย
ได้เลย ได้เลยครับยินดีเลยครับผม
เฮ้ยนี่บอกเลิศมากเลยอ่ะ
นี่ เธอเคยมีผัวยังอะ
ไม่เคย
หวายฉัน6 คน
หัวเหรอ